เวลา 16:54 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงอย่างสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีโดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดเทพประธานอธิพรอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี เวลา 17:17 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดเทพประธานอธิพรมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาพร้อมด้วยคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ภายหลังทรงลงพระปรมาภิไธยและทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึกแล้วเสด็จเข้าพระพลาพิธีทรงประกอบพิธีสมโภชพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาโดยพระอาจารย์ธาตุอธิปัญโยเจ้าวาดวัดเทพประธานอธิพรเป็นผู้ริเริ่มโครงการได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงมหาดไทยกองทัพอากาศกรมประชาสัมพันธ์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมใจกันจัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ 5 ธันวาคม 2554 พระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยกรมศิลปากรเป็นผู้จัดปั้นประดิษฐานอยู่บริเวณดาดฟ้าอาคารองค์พระมีขนาดหน้าตักกว้าง 29 เมตรสูง 45 เมตรเท่ากับความสูงของอาคาร 15 ชั้นสร้างด้วยวัตถุธาตุล้ำค่าทั้งองค์อาทินิลรัตนะพลอยนพเก้าสะเก็ดดาวหรืออุลกะมณีหรืออัญมณีศักดิ์สิทธิ์ไข่มุกลาตรีและกาบหอยมุกผิวองค์พระสร้างด้วยดินประมาณ 2,000 ตันฉาบพลอยทับทิมเวลากลางวันองค์พระจะเป็นสีดำประกายชมพูส่วนกลางคืนจะเป็นสีชมพูอมแดงโครงสร้างผนังองค์พระเป็นคอนกรีตผสมหินนิลรัตนะพื้นปูด้วยหินอ่อนขาวเช่นเดียวกับที่พระมหาเจดีย์ชเวดากองสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและพุทธคยาสาธารณรัฐอินเดียคือแม้แดดร้อนแต่พื้นไม่ร้อนสามารถเดินด้วยเท้าเปล่าได้ใช้เวลาในการจัดสร้าง 12 ปีตั้งแต่ปี 2554 แล้วเสร็จปี 2566 คณะกรรมการจัดสร้างได้เชิญตราสัญลักษณ์ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 ประดับบนผ้าทิพย์พระสมเด็จองค์ปฐมเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในภาคตะวันออกและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทั้งยังเป็นการอนุรักษ์และเผยแผ่ประติมากรรมพุทธศิลป์พร้อมทั้งเป็นพลังที่จะคุ้มครองประเทศชาติกับถวายเป็นพุทธบูชาให้เป็นสมบัติของพุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศสืบไป โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการจัดสร้างเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกจากนั้นพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณสมทบกองทุนพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาจำนวน100 คนในการนี้เจ้าวัดวัดเทพประธานอธิพรถวายพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาทำด้วยนิลขนาดหน้าตัก9 นิ้วและหน้าตัก5 นิ้วและพระพิมพ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาขนาดหน้าตัก5 นิ้วแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โครงการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเริ่มจัดสร้างตั้งแต่ปี 2554 โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2554 สำหรับอาคารองค์พระมีความสูง 2 ชั้นจัดแสดงเทศกาลถาวรทั้ง2ชั้น ชั้นที่ 1 ประดิษฐานพระสมเด็จองค์ปฐมจำลองปางจักรพรรดิแกะสลักจากหยกพม่าหนัก 3 ตันและประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระผนวดจัดทำด้วยกระจกเทมเปอร์สามารถมองทะลุเห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังบริเวณผนังมีภาพการสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาประวัติวัดและภาพใบโพธิ์สีทองบนเสาเป็น guide map บอกว่าในอาคารนี้มีอะไร ชั้นที่ 2 ประดิษฐานพระสมเด็จองค์ปฐมจำลองปางชนะมารทำด้วยโลหะรมดันหนัก1 ตันมีนิทรรศการก่อสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาตลอด 12 ปีที่ผ่านมารวมทั้งตัวอย่างวัตถุธาตุอันล้ำค่าที่นำมาจัดสร้างอย่างประณีตทุกขั้นตอน ในงานมีการมอบหนังสือพลังแห่งศรัทธาที่เล่าเรื่องด้วยภาพเกี่ยวกับการก่อสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่ไปร่วมในพิธีสมโภชครั้งนี้ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดจันทบุรีและกองแพทย์หลวงนำหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ไปตรวจรักษาแก่สตรีกลุ่มเสี่ยงรวมทั้งตรวจรักษาโรคทั่วไปแก่ประชาชน การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีสมโภชพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาณวัดเทพประธานอธิพรในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบนิกรชาวจังหวัดจันทบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งต่างพร้อมใจกันไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก
เวลา 8:10 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันที่ 1 โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี จากวิทยาลัยนานาชาติ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมดิจิทัล คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ คณะพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรม รวม 2,667 คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ทุกวันนี้วิทยาการต่างๆเจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นอันมากทำให้คนเราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างสะดวก รวดเร็วและกว้างขวางโดยวิธีการที่หลากหลายมากขึ้น แต่การรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็จำเป็นต้องระมัดระวังมากขึ้นเช่นเดียวกัน มิฉะนั้นอาจก่อให้เกิดโทษทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นได้ ทุกคนจึงต้องรับข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ กล่าวคือต้องตรวจสอบแหล่งข้อมูลให้ชัดเจน และพิจารณาข้อมูลนั้นอย่างถี่ถ้วน ให้เห็นเหตุ เห็นผล เห็นประเด็นสำคัญ และความหมายที่แท้ ตลอดจนแยกแยะความจริงความเท็จ ความถูกความผิด รวมทั้งประโยชน์และโทษ ก่อนที่จะรับข้อมูลข่าวสารดังกล่าวมาใช้ เพื่อนำไปเผยแพร่ถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นต่อไป หากบัณฑิตตั้งใจพยายามฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้มีวิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารได้อย่างแท้จริงแล้ว ก็จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต และการทำงานในสังคมปัจจุบัน รวมทั้งเป็นคุณแก่ส่วนรวมประเทศชาติอย่างยิ่ง เวลา 17:38 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เสด็จพระราชดำเนินทางพระองค์ไปยังอาคาร นวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชประจำปีการศึกษา 2566 จากคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล วิทยาลัยพัฒนามหานคร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพ และวิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมือง ในหลักสูตรต่างๆ รวม 565 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการที่ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองได้ ต้องอาศัยผู้รอบรู้ในสรรพวิทยาการต่างๆ เป็นกำลังสำคัญ ผู้ที่กำลังสำเร็จการศึกษาในขั้นมหาวิทยาลัย เป็นผู้ที่มีความรู้สูง จะไปประกอบกิจการใดก็คงทำได้ เพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชาติบ้านเมือง โดยใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมา แต่การจะกระทำสิ่งใดโดยใช้ความรู้แต่อย่างเดียวนั้น อาจจะไม่สามารถสำเร็จราบรื่นเท่าใดนัก จำเป็นทุกคนจะต้องยึดหลักศีลธรรมเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามด้วย ทั้งการกระทำคำพูดและความคิดประกอบกับรู้จักใช้คุณสมบัติในตัวให้เป็นประโยชน์เป็นความเจริญก็จะสร้างความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานได้ตรงข้ามหากบุคคลใดแม้จะมีความรู้สูงแต่ขาดความละอายและเกรงกลัวต่อการทำชั่วทำผิดก็จะนำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบส่งผลให้ตนเองและสังคมเดือดร้อนวุ่นวายจึงขอให้บัณฑิตตั้งใจพยายามฝึกฝนความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติให้เจริญงอกงามควบคู่กับความรู้แต่ละคน ทั้งสามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างแท้จริง หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรทอดพระเนตรการแสดงดนตรีและการขับร้องเพลงถวายพระพรในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยอาทิคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลเสนอโครงการการพัฒนาเครือข่ายบริการสุขภาพประชาชนเขตเมืองแบบบูรณาการโรคเบาหวานโซนดุสิตเพื่อประชาชนเข้าถึงง่ายไร้รอยต่อเชื่อมโยงปลอดภัยผลลัพธ์การรักษาดีมีคุณภาพจนได้รับการรับรองการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลระบบเครือข่ายบริการสุขภาพการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นแห่งแรกของกรุงเทพมหานครการดำเนินการส่งต่อได้รับการยอมรับจากกองทุนต่างๆใช้เป็นต้นแบบ
เวลา 6:59 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดให้กับสุนัขส่งเลี้ยงเพศเมียจำนวน 3 ตัวซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ประกอบด้วยคุณพลอยอายุ 4 ปีเข้ารับการผ่าตัดทำหมันศัลยกรรมระบบสืบพันธุ์คุณลาเต้อายุ 5 ปีเข้ารับการผ่าตัดไส้เลื่อนบริเวณสะดือและคุณคริสตัลอายุ 6 ปีเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่ช่องอกด้านซ้าย ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัขนอกจากนี้ทรงติดตามสัญญาณชีพเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยตลอดการผ่าตัดอย่างใกล้ชิด และหลังการผ่าตัดทรงใส่พระทัยในการติดตามอาการสัตว์ทุกตัวที่ทรงรักษาให้เป็นไปตามแผนการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ